สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์นะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม ความรักชาวราศีกุมภ์ ช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภานะคะ ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ เรื่องความรักตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตามหน้าไพ่แม่หมอการอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อย่างไรแล้วพิจารณาในการรับชมนะคะ ความรู้สึกชาวกุมภ์ เป็นอย่างไรนะคะ และมีแนวโน้มอย่างไร ไพ่ช่วยแนะนำนะคะ ความรู้สึกกุมภ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Temperance หนึ่งไม้เท้าค่ะ แล้วก็หกดาบ ไพ่ Devil ไพ่ราชินีนะคะ Empress เนาะ The Sun The Star ห้าไม้เท้า หกถ้วย ราชาถ้วย พลังงานของกุมภ์ พลังงานของคุณนะคะ เรื่องความรักเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> ตอนนี้กุมกำลังคิดอยู่นะคะ กำลังคิดพิจารณาอยู่ถึงความถูกต้อง ถึงความจริง ถึงความถูกต้อง คุณกำลังพิจารณาทบทวนอะไรบางอย่างอยู่คนเดียว กับเรื่องราวทั้งหมดคุณรู้สึก มีเรื่องทำให้คุณไม่สบายใจนะกุมนะคะ มีเรื่องทำให้คุณหกเนี่ยสิบดาบ นะคะ มันมีเรื่องทำให้คุณไม่สบายใจหรือว่ากำลังคิดเยอะมากมายเลย คิดอยู่ฝ่ายเดียว คิดนิ่งๆนะคะ กำลังคิดว่า เออจะเอาทำ เอ่อ จะเป็นอย่างไรในความสัมพันธ์นี้นะ กำลังใช้ความรู้นะคะ กำลังใช้ความคิดพิจารณาถึงความถูกต้อง นะคะ ถึงความถูกต้อง นี่คือพลังงานของกุมนะรู้สึกว่าพลังงานของเราค่อนข้างคิดเยอะมากมายเลยนะ รู้สึกหนักอกหนักใจพอสมควรกับความรักครั้งนี้ ถ้าเป็นสถานะแค่คุณคุยนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าตอนนี้นะคะ คุณกำลังคิดอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้ว่าจะอยู่ต่อหรือไปดี แต่สำหรับคู่ที่กำลังคบหาคุยกันอยู่นานแล้ว ก็มีเรื่องอะไรบางอย่างมาทำให้คุณหนักใจ เราไปดูหน้าไพ่ข้างในนะคะ ไพ่บอกว่า Temperance นะคะ ไพ่ตอนนี้ไพ่หลักของชาวกุมภ์คือไพ่ของการรอคอยเวลา ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นสำหรับชาวกุมที่กำลังมีปัญหาตอนนี้นะ การเริ่มต้นใหม่กลับมาแล้วค่ะนะคะ การเริ่มต้นใหม่กลับมาแล้ว ความรักความห่วงใยที่เคยมีให้กันนะคะ หรือว่าความห่วงใยนะตอนนี้ยังมีให้กันอยู่ คุณจะตัดสายสัมพันธ์นี้คงค่อนข้างยากนะสำหรับกุมที่กำลังมีปัญหาหรือกำลังคิดตัดสินใจอยู่นะตอนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะยากที่จะเดินจาก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเวลากำลังจะทำให้คุณหวนกลับมาอีกแล้วนะคะ นี่คือพลังงานของกุมนะ ไม่ว่าตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณจะเหนื่อยล้าแค่ไหน หรือเขาเดินจากคุณไปแล้วก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนแรงบันดาลใจนะ ยังมีแรงบันดาลใจอาจจะเป็นเพราะว่านะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ากุมกำลังมีความพยายามที่จะดึงเขากลับด้วยนะ เดอะซัน คุณยังมีแรงบันดาลใจ คุณยังมีความรู้สึกอยากให้เขากลับมา อยากรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถึงแม้ว่าเรื่องราวทั้งหมดนะคะ จะหยุดเงียบหายไปนิ่งไป สำหรับกรณีชาวกุมที่กำลังมีปัญหา ที่กำลังคบหากันมานาน แล้วกำลังเกิดอะไรบางอย่างที่ทำให้เราสองคนต้องห่างกันไปนะคะ แต่อย่างไรแล้วนะ คุณก็ยังมีความรู้สึกอยากดึงการเวลาทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม คุณยังไม่อยากเสียเขาไปเลยนะ เอ่อ หก ดาบนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่ได้จบสิ้น เพียงแต่มันเงียบหรือพักไปเท่านั้นเอง บางครั้งคุณก็ต้องรอเวลานะกุมนะคะ คุณก็ต้องรอเวลาเพื่อจะสานความสัมพันธ์หรือการกลับมาของเขา ให้เวลากำลังทำหน้าที่ของเวลาบ้างนะ ไม่ใช่ว่าบางครั้งเราเร่งรีบเกินไปก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นบางครั้งเราต้องรอโอกาส รอจังหวะ และเวลาด้วยนะคะ ดังนั้นพลังงานของไพ่ของคุณคือเวลา ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะหวนกลับมาเริ่มต้นใหม่ ด้วยเหตุที่ว่าคุณยังรักเขาอยู่ และตอนนี้ คนที่กำลังคบกับคุณอยู่ตอนนี้นะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะเปิดใจรับฟังกับคุณทุกเรื่องที่ผ่านมาเหมือนกัน อาจจะเป็นไปได้ว่าชาวคุณอาจจะคบคนที่ใจดีใจกว้าง หรือเป็นคนที่ดูแล้วอยู่แล้วด้วยมีความสุข ชาวกุมอาจจะอยู่กับเขา เขาก็ดูแล้วเหมือนกับเป็นคนอะไรก็ได้ไงก็ได้ เหมือนกับว่าไม่ได้อะไรทำให้เราทุกอกทุกใจอะไรในช่วงเวลาที่เราคบกันมา เขาก็ทำให้เรามีความสุขเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังมีปัญหา เราเขามีปัญหาเนี่ยทำให้อ่าห้าไม้เท้าเกิดขึ้นเนาะ ต่างคนต่างมีความคิดที่แตกต่างนะคะ จนทำให้เป็นพลังงานของเดวิลเลยนะ สับสนวุ่นวายมืดมนไปหมดเลย เกิดความสับสนในตัวเขามากๆ ทำให้พลังงานของเขานะ กระแสจิตกระแสพลังงาน โอ้หลายสิ่งหลายอย่างตีกันกระดบตีกันกระวนกระวายอยู่ภายในนะตอนนี้นะคะ ดังนั้นนะ ชาวกุมนะคะ ถึงแม้คุณจะรักเขาแค่ไหน แต่อย่างไรแล้วก็มีเกณฑ์กลับมาเพียงแต่ต้องรอเวลาเท่านั้นแต่ถ้าตอนนี้คุณเข้าไปแน่นอนนะคะมันจะทำให้แย่ลงหรือพังหรือพังไปอีกหกดาบรอเวลานะรอเวลาจะดีกว่ารอให้เขาใจเย็นรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันห่างกันบ้างต่างคนต่างห่างกันบ้างนะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่ายังรักกันอยู่หรือเปล่าหรือเรายังอยากมีกันและกันอยู่หรือเปล่าบางครั้งก็กลัวเสียเขาเกินไป เสียเขา บางครั้งก็กลัวเสียเขาจนเกินไป นะคะจนทำให้ตัวเราเองนะ ต้องสูญเสียเขาไปจริงๆหรือเสียเขาไปจริงๆเพราะอะไรเพราะความใจร้อนของเราบางครั้งมันจะเกิดร้ายกลายเป็นดีบางครั้งความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญแต่บางครั้งเราอาจจะไปเข้าใจตอนที่ผิดเวลานะคะดังนั้นการห่างกันสักพักมันอาจจะทำให้คนสองคน เข้าใจตัวเองมากขึ้นเข้าใจความคำว่ารักมากขึ้นก็ลองพิจารณานะคะสำหรับกลุ่มที่กำลังเจอปัญหาตอนนี้แต่มีเกณฑ์นะที่จะกลับมานะคะมีเกณฑ์ที่จะกลับมาอยู่เพียงแต่ต่างคนต่างกำลังทบทวนกำลังอยู่ในที่ที่ของตัวเองแล้วทุกอย่างน่าจะ กลับมา เหมือนเดิมได้แต่ใจเย็นๆไว้ก่อนนะเอาไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับชาวกุมภ์ที่กำลังมีปัญหาณตอนนี้เรื่องของความรัก สำหรับคนกำลังคบคุยกันอยู่ตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาด้วยนะคะไพ่ Temperance ขึ้นมาเป็นไพ่ของกาลเวลาทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนแต่เราก็ต้องใจเย็นในช่วงเวลานี้ยังไม่เหมาะที่จะสปีดตัวเองเท่าไหร่นะคะคบหากันไปก่อนดูใจกันไปก่อนดูแลรักษาหัวใจซึ่งกันและกันเนาะเมื่อเราเซนส์ตรงกันเคมีตรงกันอย่างไรแล้วนะคะก็ไม่ไม่หลุดไม่พลาดแน่นอนเป็นกำลังใจให้กับชาวที่กำลังคบคุยกันอยู่ในสถานะ นะยังไม่ชัดเจนนะคะแม่หมอขอเป็นกำลังใจค่ะสำหรับคนโสดนะคะที่กำลังรอเวลานี้ด้วยนะคะ เอาละเราไปต่อคราวนี้เราจะไปต่อชุดที่สอง ชุดที่สองของกุมนะคะชุดที่สองนี้เป็นเรื่องของ ความรู้สึกของเขาคนนั้น ในบางท่านนะ กุมบางท่านบางครั้งอาจจะ พลังงานรอบแรกอาจจะไม่ตรงหรือว่ายังไม่ไม่โดนนะก็เรามาดูชุดที่สองกันนะคะ ชุดที่สองตอนนี้เขาคิดอย่างไรคะเราคิดอย่างไร เขาคิดอย่างไรเราคิดอย่างไรนะคะแม่หมอแบ่งไพ่ออกเป็นสองชุดชุดด้านบนเป็นเขาคนนั้นชุดด้านล่างเป็นชาวราศีกุมเรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้ เรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ ด้านบนนั้นเป็นเขาคนนั้นของกุมนะคะตอนนี้ถ้าหากคุณกำลังมีปัญหาหรือกำลังดูใจกันอยู่เขารู้สึกอย่างไรกับคุณพลังงานของเขาออกมาเป็นอย่างไรนะคะแม่หมอแม่หมอก็จะอ่านโดยรวมไปเลยนะคะ พลังงานเขาเป็นอย่างไรนะคะตอนนี้คนที่เรากำลัง คิดถึงเขาอยู่นะหรือกำลังมีปัญหาหรือกำลังดูใจอยู่พลังงานเขาดีกับเราไหมหรือตอนนี้เขา เป็นอย่างไร ไพ่ออกเป็นไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะคะไพ่แบ่งเป็นสองชุดด้านล่างเลยแล้วมาดูหน้าไพ่ของกุมค่ะ กุมมีไพ่แฮงแมนนะช่วงนี้กุมค่อนข้างจะคิดเยอะอยู่นิ่งๆทำอะไรไม่ได้แต่ก็คิดมากมายเหมือนพอสมควรนะ ไพ่ King of Wands นะคะกำลังมองไปข้างหน้ากำลังไต่ตองพิจารณานะคะรอบคอบพอสมควรและมีความเชื่อมั่นตัวเองตอนนี้กำลังนิ่งอยู่มีใจหนึ่งก็คิดใจหนึ่งก็วางแผนให้กับชีวิตตัวเอง ไพ่เด็กถือเหรียญและก็ไพ่ราชาดาบคุณค่อนข้างเป็นตัวเองเป็นคนมีความสามารถนะคะกำลังคิดถึงเรื่องอนาคตและคิดถึงเรื่องของความรักปัจจุบันนี้ ถึงการเริ่มต้นนะคะทั้งสองสิ่ง ไพ่ชุด อนาคตนะคะไพ่ Nine of Pentacles เก้าเหรียญ เด็กถือถ้วย คุณพยายามให้กำลังใจตัวเองนะความรู้สึกของ ชาวกุมตอนนี้คุณกำลังพยายามให้กำลังใจตัวเองคุณมีอิสระในตัวเองอยู่แล้วคุณมีความพร้อมมีความเพียบพร้อมนะคุณรู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับว่าตอนนี้คุณอยากจะสร้างอนาคตคุณอยากจะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงให้กับตัวเองอาจจะโดดเด่นหรือว่าหน้าที่การงานของคุณยัง อยู่กับเราหรือว่า ยังอยู่ในมือนะคะก็คือว่าเราหน้าที่การงานของเราอาจจะดูแล้วไม่มีปัญหาก็ได้หรือว่าไม่ได้มีอุปสรรคแต่ถามว่าเรื่องของการเงิน ความคล่องตัวของการเงินการงานของคุณอาจจะดีก็ได้ในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวกุมแต่เรื่องความรักของคุณเป็นอย่างไรเท่านั้นเองคุณกำลังวางแผนว่าเนี่ยคนที่คุณกำลังคิดถึงตอนเนี้ยเขาคิดอย่างไรเขาจะไปกับเราไหม ไพ่ของเขามีไพ่หนึ่งดาบไพ่ Judgment นะคะเขาค่อนข้าง มีดาบด้วยนะ <laughs> หนึ่งไม้เท้าและก็ราชินีถ้วยราชินีถ้วยนะคะเออเขาค่อนข้างที่จะ คิดหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะชาวกุมคนที่คุณกำลังคิดถึงตอนนี้เขากำลังวางแผนอะไรบางอย่าง เขากำลังวางแผนจัดการเช่นเดียวกันคุณก็วางแผนคุณกำลังมองไปนะไปเรื่องของอนาคตแต่สำหรับเขาเขามองไปเรื่องของความรู้สึก ชาวกุมที่กำลังคบหากันอยู่นะตอนนี้นะคะความรู้สึกของคุณอาจจะแตกต่างกันนิดนึงชาวกุมอาจจะมองไปเรื่องของหน้าที่การงานความสำเร็จและความพร้อมนะคะเหมือนกับว่าเราควรจะเดินไปข้างหน้าได้แล้วรวมไปถึงหน้าที่การงานหรือว่าความคล่องตัวในการดำเนินชีวิต นะคะคุณควรที่จะ เราควรที่จะ มั่นคงหนักแน่น หน้าที่จะ ยึดถึงความ มั่นคง ยึดถึงความอะไรอะเหมือนกับว่า สร้างไปด้วยกันอะนะเหมือนกับว่าเขาควรจะจูนหรือพลังงานมันน่าจะไปด้วยกันได้เคมีน่าจะตรงไปด้วยกันได้พร้อมที่จะก้าวไปเหมือนกับชาวกุมกำลังมองไปเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็อยากจะเอาความรักเนี่ยเจอหาคนที่ใช่จริงๆหรือว่าไปกับเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะจริงๆแล้วลึกๆแล้วกุมคิดแนวนั้นนะคะในในหน้าไพ่นี้นะแต่สำหรับเขาเนี่ย เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาคิดถึงถ้วยถ้วยคือความสุขความรู้สึกความจริงใจชายใดหญิงใดนะที่อยู่กับฉันจะต้องแบบเออนะตามสไตล์ความโรแมนติกของเขานั่นแหละนะคะหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นแล้วมันน่าจะเป็นไปในทางที่ดีเขามองว่าอย่างนี้เขาเหมือนคัดเลือกสรรคน คัดเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตของเขาเราพร้อมไปด้วยกันได้เราควรจะเริ่มต้นไปด้วยไม่ใช่แบบเออจะเร่งรีบหรือว่ามองไปแต่เรื่องของภายนอกนะนี่คือเขามองไปเรื่องของภายในจิตใจมองไปถึงถ้วยความรู้สึกความอบอุ่นนะคะแต่ในความรู้สึกของเขาเขาวางแผนจัดการกับเราได้ดีเลยนะเขาวางแผนจัดการกับเราได้ดีเลยเขาจริงใจกับเรานะคะแต่ไพ่เก้าดาบเข้ามาบางครั้งเขามีความรู้สึกว่าไม่เป็นอย่างที่เขาคิด สำหรับชาวกุมที่กำลังคบคุยอยู่หรือกำลังคบหากันมานานคุณอาจจะคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะก้าวไปข้างหน้าแต่สำหรับเขาเขาบอกว่าเราควรจะอยู่ที่ภายใน จิตใจของคุณกับฉันมันจะต้องแบบว่าไปด้วยกันได้ไม่ใช่เรื่องภายนอก ดังนั้นมันก็เลย ซึ่งฝ่ายเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ ผิดหวังนะคะผิดหวังให้ระวังนะชาวกุมตอนนี้พลังงานความรักของคุณนะคะคนที่คุณกำลังคิดคบคุยอยู่ตอนนี้หรือกำลังคบหากันมานานตอนนี้เขามองไปเรื่องของสภาพจิตใจ แต่สำหรับเราบางครั้งเราคิดว่าเขาโอเคแล้วเขาใช่แล้วไปรีบไปเราจะรีบมุ่งไปข้างหน้าหน้าที่การงานความสำเร็จกับชีวิตได้แล้วลงตัวได้แล้วนะสถานะแค่คนคุยก็อยากจะชัดเจนสถานะที่กำลังคลุมเครืออยู่ก็อยากที่จะแบบลงเอยกันได้แล้ว แต่ชาวกุมคนที่คุณกำลังคบเขาไม่ได้คิดขนาดนั้นเขาคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการกระทำนะคะอยู่อยู่ด้วยกันไปแล้วนะ เออไปด้วยกันไม่ได้ก็จบเพียงแค่นี้อะไรอย่างนี้นะมันก็เลยทำให้ฝ่ายเขารู้สึกเสียใจฝ่ายเขาบางทีอาจจะมีความผิดพลาดกันบ้างคำพูดคำจาบางครั้งเราอาจจะหลุดลอยไปนะคะทำให้เขาเนี่ยน้อยอกน้อยใจให้ระมัดระวังนะคะสำหรับคู่ของชาวกุมนะตอนนี้เขารู้สึกเสียอกเสียใจและรู้สึกผิดหวังกับบางสิ่งบางอย่างที่เราได้ตั้งเป้าหมายให้กับเขาหรือไปบังคับไปอะไรกับเขามากไปหรือเปล่าก็ระวังตรงนี้นิดนึงนะคะ อืมเขารู้สึกว่า นะเขารู้สึกเจ็ดดาบเขารู้สึกว่าไม่ไหวนะถ้าไม่ไหวฉันก็ต้องไปถ้ารู้สึกว่าเราไปด้วยกันไม่ได้ฉันก็ต้องถอนตัวแต่สำหรับชาว กุมนะคะนี่คือการมองไปข้างหน้า การมองไปข้างหน้าความสำเร็จและการที่เราควรจะสานต่อ และพร้อมที่จะ ถึงเวลาแล้วนะ เพราะเวลามันก็มีค่า คุณควรคิดว่าเรื่องเอ่อความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานและความสำเร็จ เราควรจะใจเดียวกันได้แล้ว ต่างกันนะคะ เขาคิดต่างกัน แต่เขาคิดมองว่าถ้วยของเขาใบนี้ มันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ เขาคิดสเปคของเขาไว้เรียบร้อย แต่มันไม่เป็นอย่างที่เขาคิดนี่สิ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้อาจจะติดขัดบ้าง หรือมีอุปสรรคบ้าง อย่างไรแล้วชาวกุมภ์ก็ใจเย็นๆ อย่าเคร่งเครียด อย่าคิดมากนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆดึงเขากลับมานะ อย่าให้เขาไปไหนนะคะ ถ้าคุณยังรักเขาอยู่หรือว่าประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปก่อน อย่าใจร้อนนะ ค่อยดูกันไปนะคะ ขอให้แนะนำค่ะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะไปต่อได้หรือไม่ แม่หมอก็พูดยืดเยื้อนิดนึงต้องขออภัยนะคะแม่หมอก็พยายามเรียบเรียงคำเนาะพูดไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ชาวกุมภ์เนาะ เอาล่ะ ขอถามไพ่นะคะ ระหว่างเขากับเราเนี่ย ความสัมพันธ์มันจะไปยังไงต่อ หรือจะหยุดเพียงแค่นี้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญเห็นไหม การรอคอย มีเกณฑ์ได้นะ แต่มันต้องใช้เวลานะคะ นี่แหละ judgment นะคะ สิ่งที่มันหลุดก็จะได้มา สิ่งที่หายหายไปก็จะได้มา สิ่งที่มัน เอ่อ ไม่เข้าใจก็จะกลับมานะคะ The Star น่ะ ต้องใช้ความพยายามหน่อยนึงนะ ต้องใช้ความพยายามหน่อยนึง แล้วก็ไพ่แปดถ้วย เหมือนเขาเดินจากเราไป หรือความสัมพันธ์นี้ไม่ประสบความสำเร็จเป็น The Tower เราก็จะพยายามอยู่แล้ว แล้วจะไปต่อได้ไหมเนี่ย ขออีกห้าใบช่วยเสริมค่ะ ขอไพ่นะคะ ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้หรือไม่ มีไพ่ High Priestess เข้ามาด้วยค่ะ แล้วก็มีไพ่ ทุกสิ่งทุกอย่างมีความลังเลค่อนข้างยากนะ รู้สึกเหนื่อยหนักพอสมควร มีแปดดาบล้อมรอบนะคะ แปดดาบล้อมรอบเนี่ย รู้สึกกดดันหลายด้านพอสมควรนะ กับความสัมพันธ์นี้เหมือนตึงๆตันๆกันนิดนึงนะคะ High Priestess นะ มีทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความลังเลเหมือนน้ำ ยังจับอะไรแน่อะไรไม่ได้นะคะ แปดดาบล้อมตัวอยู่พอสมควรกดดันหลายด้าน อ่า ทำร้านค่ะ เวลามาละนะ เวลาให้เวลาเข้ามาอีกแล้วนะ สำหรับราศีกุมนะคะ ขออีกสองใบ อ่า Queen of Cup ค่ะ ขออีกหนึ่งใบ <coughs> เด็กถือดาบ เวลา เวลาเป็นเพื่อนพิสูจน์จริงๆ ความรักของกุม ณ ตอนนี้ที่กำลังมีปัญหาหรือไม่เข้าใจ นะคะ เกิดจาก การวัดใจเลยละกันนะชาวกุมที่อยากจะให้ความรักของคุณนะเป็นอย่างที่คุณคิดตอนนี้คุณต้องวัดใจแล้วถ้วยใบหนึ่งราชินีถ้วยแล้วก็หนึ่งดาบคุณพร้อมที่จะต่อสู้และรอเวลาถ้ายังอยากให้เขายังอยู่ นะคะสำหรับความรัก ของกลุ่มที่อยากให้เขายังอยู่คุณต้องใจเย็นๆและรอเวลามีเกณฑ์ว่าเขาจะ กลับใจและมีเกณฑ์จะกลับมานะคะแต่ต้องใช้เวลานะนะคะต้องใช้เวลาด้วยรอพระอาทิตย์ขึ้นก่อนนะเนี่ยแทมรันนะคะแต่ว่าถ้าคุณใจร้อนผุนผันพันแล่นไป นะคะใจร้อนหรือว่าตัดสินใจเร็วไปแน่นอนความสัมพันธ์นี้ไปได้ยาก ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับความรักของกุมเมื่อใจของคุณยังรักกันอยู่อย่างน้อยเนาะการให้อภัยการรอเวลาและปรับความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความรักชาวกุมเดือนครึ่งเดือนหลังนี้นะจ๊ะลองพิจารณานะ ต่อไปเราไปต่อค่ะเราไปต่อนะ ต่อไปคนโสดกันบ้าง พลังงานคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะพลังงานคนโสดมีบางท่านทักมานะคะแม่หมอทำคนโสด เลยได้ไหมนะคะ แม่หมอก็จะพยายามตอนนี้ การโหลดคลิปก็ช้าเนาะดังนั้นก็จะพยายามนะคะปรับเปลี่ยนบ้างโอ้ยขออภัยค่ะ ก็จะพยายามปรับเปลี่ยนบ้างนะคะเอาละเราไปดู ความรักของคนโสดช่วงนี้มีพลังงานอย่างไรบ้างการงานการเงินรวมไปถึงความรักเลยนะคะอันนี้แม่หมอจะพูดโดยรวมของคนโสดค่ะ พลังงานไพ่ต้องการบอกอะไรพลังงานไพ่ต้องการบอกอะไรคนโสดชาวกุมคะ ไพ่ใบแรกค่ะเมจิเชียนมาแล้วเป็นพลังงานข่าวดีสาร ข่าวดีหรือการส่งสารที่ดีนะคะ คนโสด ชาวกุมค่ะคนโสดชาวกุม คนโสดชาวกุม โอ้โห เหรียญมาแล้วนะคะ ไพ่ของชาวกุมคนโสดค่อนข้างสว่างจังเลยนะคะมีไพ่เมจิเชียนเรื่องหน้าที่การงานข่าวดีข่าวสารสิ่งที่เรา Seven of Cups สิ่งที่คลุมเครืออยู่นะคะหรือว่าสิ่งที่ไม่ชัดเจนอะไรก็แล้วแต่ในหน้าที่การงานการเงินนะตอนนี้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมีไพ่ Hierophant หรือไพ่พระขึ้นมานะคะหมั่นทำบุญสร้างกุศลหนุนดวงชะตาตัวเองด้วยนะคนโสด Empress นะคะค่อนข้างมีโชคลาภวาสนาช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยด้วยซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ดีนะคนโสดชาวกุมนะคะเรื่องของความรักสิ่งที่ไม่แน่ใจไม่แน่ชัดหรือมีใครแอบมองแอบส่องก็มีเกณฑ์มี มีเกณฑ์นะคะจะประสบความสำเร็จเราแอบส่องเขาอยู่เขาแอบส่องเราอยู่นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะ สามารถคุยได้เจรจาได้ส่งสารได้ก็ส่งไปเลยนะมีเกณฑ์ที่จะ มีคู่นะคะ เพราะพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ค่อนข้างสว่างเลยดูแล้วแดงแจ๋เลยนะคะ เดอะสตาร์ ราชาเหรียญ แล้วก็ อ่า สิบเหรียญตอนนี้วางแผนจัดการเรื่องการเงินอะไรนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้นะคะ เพียงแต่ใจเย็นเนาะ แล้วก็ความลังเลของเราตอนนี้นะคะ ก็หมั่นสร้างกุศล สร้างบุญ สร้าง พลังงานหนุนดวงตัวเองนิดนึงนะ หรือว่าการงานนะคะ มี มีคนช่วยเหลือเนาะ เรื่องการงานมีคนช่วยเหลือ ทำอะไรก็จะผ่านผ่านอุปสรรคไปได้ เรื่องของความรักก็อาจจะมีคนแอบมองแอบส่องอยู่นะคะ มีคนที่แอบมองแอบส่องอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าเรานะ คนโสดชาวกุมนะคะ อายุน้อยกว่าเราแอบดูแอบ แอบมองเราอยู่หรือเรานะคะ สนใจใครอยู่นะตอนนี้ดูเขาอยู่กำลังอ่าอยากจะเข้าไปคุยอยากสื่อสารอะไรก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีเกณฑ์เข้ามาไหมมีเกณฑ์เข้ามานะ แต่อาจจะอายุน้อยกว่าก็ได้ หรือ นะคะ คนเพื่อนร่วมงานหรือคนที่คอยช่วยเหลือเราก็ดูไว้บ้างก็ดีนะคะ เปิดใจบ้างนะ เก้าไม้เท้า อัศวินดาบนะคะ แล้วก็ไพ่สองไม้เท้า มีเกณฑ์ที่จะทำอะไรมอง คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะ เดินทางนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนช่วงนี้เนาะ ก็เร่งรีบทำเลยนะคะ อะไรที่คุณกำลังวางแผนจัดการธุรกิจการค้า หรืออะไรการสื่อสารติดต่อประชาสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังคิดทำอยู่ตอนนี้ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จหมดเลยนะจ๊ะ ก็เป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวกุมนะคะสำหรับพลังงานไพ่ที่เปิดวันนี้นะ คิดอะไรวางแผนอะไรก็รีบลงมือทำนะคะ คุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ แต่ต้องหมั่นสร้างกุศลนะคะ กราบไหว้พระหรือว่าขอพรบารมีของพระพุทธองค์นะคะ ช่วยหนุนดวงชะตาหรืออยากทำสาธารณูปประโยชน์ด้านไหนก็ทำไปเลยเพื่อสร้างกุศลหนุนดวงให้ตัวเองจะยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับความรักของชาวกุม ในครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แม่หมอมาโดยตลอดต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ